แข่งขัน
เต็มที่เต็มที่เหมือนเดิมฮะ
ว่าใคร นะครับ
เพราะว่า
ที่
พวกเรา
ทำรถให้สวยงาม
มากันด้วยใจ
แต่บางทีบางครั้งก็ต้องเรียนว่าสิ่งต่างๆ
ทำออกมาด้วยใจ ยังไงก็ต้องออกมาดีอยู่แล้วครับ
ที่มันเกิดขึ้น ให้กับ
ตี
ลูกๆหลานๆก็คือในเรื่องของ หลายๆประการด้วย
สองทุ่มนะครับห้าสิบนาที
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ครบรอบสามปีนะครับกำปั้นคลาสสิกบายนะกับโครงการดีๆนะครับสองล้อสร้างฝันปันน้ำใจให้น้อง
สองล้อสร้างฝันปันน้ำใจให้น้องค่ะครั้งที่สาม
ครั้งที่สามนะ ยี่สิบสี่สิงหาคม ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงนี้พร้อมกันหรือยังครับพี่น้องเอ้ย พบกับ สี่หกแปดจากราชบุรี เอาเสื้อสีส้มดันเลย ขยับเข้ามาเลย อ่ะ
คลาสสิกไทย พวกเรา Seahorse Band สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ ใครรู้ว่าตัวเองเป็นเด็กคลาสสิกชูมือให้หน่อย ชูกำปั้นขึ้นมาหน่อย ชูกำปั้นขึ้นมาหน่อย พวกเรา Seahorse Band ครับ ดีใจครับวันนี้ได้มาเล่นกับงานกำปั้นคลาสสิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ใครมาคนเดียวส่งเสียงหน่อยได้ไหม ชูกำปั้นขึ้นมา ชูกำปั้นขึ้นมาหน่อย สองมือครับอยู่ไหน ปรบมือไปตามจังหวะหน่อยแล้ว คนโสดยังมีอยู่หรือเปล่า พวกเราครับขับรถคลาสสิกมาวันนี้นะครับ วันนี้ใครขับรถเก่ามาส่งเสียงหน่อยได้ไหม รถเก่าวันนี้ของพวกเรานะครับเราจะมาเล่าอดีตกันอีกหนึ่งครั้ง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง รถเก่าเล่าอดีตพี่น้องเอ้ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เย้ อาจจะไม่ทันสมัยอาจจะไม่เร็วทันใจแต่ผ่านเรื่องราวมากมายจากอดีตแสนไกลมาถึงปัจจุบัน อาจจะไม่ถูกกฎหมายอะไรอาจจะไม่ค่อยมีรถคลาสสิกคันนี้ขับผ่านอดีตข้ามเวลา
ความทรงจำรถเก่าๆของ
ส่งเสียงให้กับพี่เอกหน่อยแล้ว
ไม่ว่าที่ใดได้ สองข้างทางที่มันวิ่งไป ถ้ามันพูดได้อยากให้เล่าให้ฟัง
เสวะ
ว่าคนขับนั้นน่ารักไหม
ก็หน้าตาดีอยู่นะ
คนนั่งนั้นเจ้าชู้ไหม
ไม่จะชูเท่าไหร่หรอกนะ
อยากจะย้อนเวลากลับไป ว่าเป็นยังไงในเวลานั้น
สนุกสนานสบายดีอยู่ไหมเรา
กันบนรถบ้างไหม
เอารักกันอยู่นะ
รักกันบนรถบ้างไหม
ชิคกี้ดาวชิคกี้ดาวชิคกี้ดาวเยอะ
โดนบ่อยไหมน้ำมันราคาเท่าไรช่วยเล่าให้ฟัง
คลาสสิกลุกขึ้นมาหน่อยเลย โอเค เฮ้ยคลาสสิกไทย สองมืออยู่ไหนสองมือสองมือ คลาสสิกไทยสองมือตบมือไปตามจังหวะ
เซ่เซ่ วันนี้รู้สึกดีใจครับที่มีโอกาสมาเดี๋ยวให้ความสุขได้เวทีกับงานกำปั้นคลาสสิกอีกครั้งนะฮะขอบคุณคุณเปียด้วยนะฮะขอบคุณสตาฟทุกคนเลยช่วงนี้มีอะไรจะพูดเลย
ชูมือขึ้นมาหน่อย พร้อมแล้ว one two three four เด็กคลาสสิกมาชนกันอีกแล้วทำพ่อแม่บ่นกันอีกแล้วไอ้อย่าสับสนเพราะตัวเป็นคนที่ทำฮิปฮอปเพื่อเด็กแนวตั้งแต่เด็กกุ้งยันเด็กแมวพวกลูก เอ็ม ซี อย่ามาแซวเพราะเด็กอินเหียวพังให้มาเขียในคืนสมัยเยอะนะ let's go อาจจะไม่ทันสมัย อาจจะไม่เร็วทันใจแต่ผ่านเรื่องราวมากมายจากอดีตแสนไกลมาถึงปัจจุบัน อาจจะไม่ถูกกฎหมายอะไรอาจจะไม่ค่อยมีรถคลาสสิกคันนี้ขับผ่านอดีตข้ามเวลา
ความทรงจำรถเก่าๆของฉัน
เซวะ
วิ่งไปทั่วไม่ว่าที่ไหนได้
ชิคกี้ดาวชิคกี้ดาวเยอะ
ข้างทางที่มันวิ่งไป ฉันพูดได้อยากให้เล่าให้ฟัง
เดี๋ยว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 
เพลงนี้ชื่อเพลงว่ารถเก่าเล่าอดีตเป็นเพลงของพวกเรา คนไหนร้องได้ช่วยกันร้องตามถ้าร้องไม่ได้ ช่อนนี้ ขอให้ตะโกนรับว่า
แน่นอน
แน่นอน โอเคไหมครับ
ทุกคนครับ ทุกคนช่วยกันตะโกน
คนขับเป็นน่ารักไหม
แน่นอน
คนนั่งและเจ้าชู้ไหม
แน่นอน
จะย้อนเวลากลับไป
ช่วยกัน
ว่าเป็นยังไงในเวลานั้นอีกรอบแล้วเคยกอดกันบนรถบ้างไหม
แน่นอน
รักกันบนรถบ้างไหม
แน่นอน
ข้าปรับกระตูนมาบ่อยไหมน้ำมันราคาเท่าไหร่ช่วยเล่าให้ฟังสิ คนขับเป็นน่ารักไหม
ช่วยกันช่วยกัน
คนนั่งเป็นเจ้าชู้ไหม ที่หากว่าย้อนเวลากลับไป มันเป็นยังไง ในเวลานั้น
สบายดีกันอยู่แล้ว
กอดกันบนรถบ้างไหม
แน่นอน
ชกกันบนรถบ้างไหม
แน่นอน
ข้ามกันโดนกันบ่อยไหมน้ำมันราคาเท่าไหร่ช่วยเล่าให้ฟัง
ยี่สิบเก้าบาทสองที่สี่แล้ว
เพลงนี้เพื่อทุกคนเลย One two three โดนลง เฮ้ยเฮ้ย ชีวิตบางคนดิ้นรนจะเกินคำว่าคนดี ที่มีก็ยังว่าน้อยอะไร ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ แต่ฉันอาจจะเป็นและก็กำลังแข่งขัน แข่งขันจริงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างไร ก็เพราะนั้น ก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่สิ้นไม่ทรมานหวั่นไหว แต่มันคงกว่าเดิม
มันคงกว่าเดิม
จากที่ฉันมีเธอก็รู้ในความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุด ทุกวันก็มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ
ประกาศนะครับ ทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถททนะสามสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ ราชบุรีนะขยับรถด่วนนะครับ
คนจริงไม่เคยจะมองที่ไม่ไกล ไม่เคยจะมองค้นหาข้างกัน ฉันอาจจะเป็นแบบ กำลังแข่งขัน แข่งกันชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใครมาก มากกว่าความเกิดว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการใครคว้าอะไรไม่คิดในทรมานหวั่นไหว อยู่ แต่มันคงกว่าเดิมมันคงกว่าเดิมที่ฉันมีเธอรู้ว่าก็ต้องการหมดแล้วไม่มีในตาที่เยอะจะอย่างแค่นี้ก็สุด ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ
ขอเสียงไทยชูมือแล้วบอกมือไปตามจังหวะหน่อยเร็ว
ทะเบียนรถนะครับ หมายเลขนะกทสามสี่หนึ่งหนึ่งราชบุรีขยับรถด่วนนะครับด้านหลังเวทีนะครับ ตอนนี้นะครับวงโฟกพเนจรจะกลับบ้านแล้วนะครับ ทะเบียนรถนะครับกทสามสี่หนึ่งหนึ่งราชบุรีหลังเวทีขยับรถด่วนนะครับ
ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใครว่างชื่อที่จบบังเอิญว่า พี่ชายก็เลยไม่เคยต้องการใครคว้าอะไรไม่คิดในทรมานหวั่นไหวอยู่ และมันคงกว่าเดิมมันคงกว่าเดิมที่ฉันที่เธอรู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มี ต้องที่เยอะจะยังแค่นี้ก็สุด ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ ยังไงก็เพียงพอ
มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนพอ สุดรักจนแต่งจนหัวใจพอลองลอย ไปกับความสุขล้นปลี อยากมีเธอมาเติมมาแต่มาสนใจกันคอยดูแลมันลองให้โลกเราตา ขอโทษเขาใจกันรักกันทุกกันนิดจ้าเติมคอยเติม เวลา
มาเธอ
เติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่ทำหัวใจอยากว่ารู้ มาเติมรักจนอิ่มจนล้นจนพอง รักจนแต่งจนหัวใจพองลองลอย ไปกับความสุขล้นปลี
Hey เฮ้เฮ้ เพลงนี้หลายๆคนชอบนะผมว่า ไอ้ว่าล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 า ลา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  ลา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  วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงจนเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนศีรษะที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินไหลไปเพราะใจบอก ไหลไปเพราะใจบอก แล้วทำไมมีใครทำไรต้องคอยสินเพราะความนั้นมันผิดเพียงว่าเพราะว่ามันต่างอยากจะแก้ให้ดียังไงแต่ทำยังไงสุดท้ายก็โดนบ่นบ่นบ่นสุดท้ายก็โดนด่า แต่จะมีที่ตรงไหนก็ไม่เจอใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในขอบคุณครับแต่ยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้าง
เปิดไม้สายตัวนี้ด้วยนะครับ
อยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเรื่องเธอก้าวผ่านเธอเกี่ยวเหมือนกันกับฉัน
ประกาศนะครับ
แต่จะไม่
ประกาศน้องแท็กติโกเมืองเพชรนะครับมาพบน้องคิดแคทด้วยด้านข้างเวทีนะครับน้องแท็กติโกเมืองเพชรมาพบน้องคิดแคทด้วยด้านข้างเวที
เกิด มีก็มาแค่เพียงคนจะไม่สวยในวันที่มันเหนื่อยเหนื่อยในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยจะซ้ำในเวลาที่ฉันนั้นล้มลงเวลาที่พวกเราต้องล้มลง
เปิดไม้สายด้วยนะครับเปิดไม้สายด้วยนะครับ
แต่จะมองที่จุดไหนก็ไม่ใช่กับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน
เช็คเช็ค
แต่ยังคงเฝ้ามองหา
ประกาศนะครับน้องน้องแท็กติโกเมืองเพชรนะครับ
เวลารู้สึกอ้างว้าง
มาพบน้องคิดแคทด้านข้างเวทีขวามือนะครับ
อยากจะรู้ One two three four one two three four เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น
แล้วก็ สมุดรถทะเบียนของใครหายนะครับ
เรียกเธอได้ผ่านใจเดียวเหมือนกันกับฉัน
ทะเบียนนะครับทะเบียนนะครับ ขอถูกนะครับสองเจ็ดสามหก
แต่ก็เหมือนกัน
เพชรบุรีนะฮะ
ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม
สมุดทะเบียนรถหายนะครับ ใครเจอนะครับมาคืนด้วยนะครับ
มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น
ทะเบียนนะครับ
เรียกเธอก้าวผ่านเธอเดียวเหมือนกันกับฉันขอบคุณครับแต่ต่างเหมือนกัน
ขอถูกสองเจ็ดสามหกเพชรบุรี
ราเรือรัง ครั้งครั้งยังโดมาแกเคยทำนาเคยเอาเราสู่ฟ้า ปลูกข้าวให้คนกินปลูกข้าวให้คนกินอันนี้สินหล่นลงเอาเพราะหัวแต่ทำนาไม่เคยเรียนรู้วิชา ที่นาก็หลุดลอย
สวัสดีลุงขี้เมาคลาสสิกด้วยนะ
มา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 เป็นชาวกังที่แบกหามวันนั้นข้าวันเดินเลยแทบตายได้แต่ค่าแรงทำตามหลักแกเป็นคนจนที่เสียเปรียบเป็นประจำกลางกลืนพอชอบช้า ช้าไม่ทำก็อดกิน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 อะไรอย่างจะกินแล้วเราไม่เคยเต็มอิ่มวันอย่างจะนอนไม่เคยเต็มตื่นหลับลงขาได้ก็ฝันร้ายทุกคืนสร้างความคมคืน เฮ้
จนจิตใจอ่อนแอ มา เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพว่าขี้เมานอนตาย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  อยู่ที่ใต้สะพานลอย